ไทด์ เอกพันธ์เคลียร์ชัดผลชันสูตรยอดนครนายกหลังญาติติดใจสาเหตุ จากกรณีการเสียชีวิตของอดีตดาวตลกชื่อดัง ยอดนครนายกหลังญาติยังติดใจสาเหตุการตาย ขอระงับศพส่งไปชันสูตรหาสาเหตุที่โรงพยาบาลก่อน ซึ่งล่าสุดไทด์ เอกพันธ์ได้เปิดใจกับทีมข่าว เผยถึงผลชันสูตรของไออดว่าการเสียชีวิตของพี่ยอดหลักๆเลย เส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงหัวใจตีบและกล้ามเนื้อหัวใจตาย หัวใจเวลาบีบขึ้นบีบลงมันบีบได้อย่างเดียวมันไม่คลาย และเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอมันตีบ ก็เลยทำให้หัวใจวายเฉียบพลันพร้อมเผยต่อว่ามันเริ่มทรุดมาตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้ว และเมื่อ ยี่สิบ วันที่ผ่านมารู้สึกว่าเขาก็ทรุดลง และโรคที่ไปตรวจที่ไปตรวจมีแค่ความดัน กระดูกต้นคอ และเส้นเลือดในสมองตีบและหลักๆคือกล้ามเนื้อหัวใจตายและเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ อันนี้คือหลักที่ทำให้แกเสียชีวิต ร่างของไออดตอนนี้นำกลับไปที่วัดแล้ว และพี่บินได้สั่งเรื่องโลงไปให้โดยเย็นวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม จะมีการรดน้ำศพเป็นคืนแรกและทางญาติเองได้หายติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว เพราะผลออกมาตามแพทย์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็กระจ่างโดยกำหนดสวดอภิธรรมกำลังตกลงกันอยู่ว่าจะกำหนดไว้กี่วัน